Let's go อย่าไปที่ใจสาวโสดกันบ้างฮะ
สาวผัวเผือออกคอเสียงหน่อย ยกมือ
มืออยู่นี่
บ่ต้องเกรงใจ
เรารู้
แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรอาปอนิบัติรับใช้สามีเรมา
มาถึงวันนี้ขอเมาเหล้าหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะ มาเถอะนา ที่มันเฮฮาชีวิตที่ว่าประชุมประช่วย
ใครเหงาใครทุกข์ก็ลุกขึ้นมาก่อนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเดานามีแต่คนสวยสวยร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน
มีผัวมาเที่ยวอาส่งเสียงหน่อยเว้ย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านนาที่เกิดได้บ่ได้มาจากจรถ้าคือนอนฝันฉันก็ยังเอา ก่อนหลับก่อนนอนฉันเอาอะไร อายุไกลและหัวใจไม่ห่าง
อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง
คิดทอดเด็กโลกฟ้าคิดทอดตอนนานอนร้องเพลง
หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม้วันเกรงว่าหน้าป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงพี่พายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้ว่ากล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงเด็ดเดี่ยวอยู่กรุงและหัวนมแห้ง
หัวใจ
อยู่กรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว
ผู้สาวลูกคนเดียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง You go
ไอ้สูไอ้น้อยไม่เคยไอ้น้อยเอาบ้างถ้าหากว่าไอ้รับฟังน่าจะรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เองก็ฝากเสียงเพลงก้อนแด่ทุ่งลุยละ
เบื่อเมืองกรุงเต็มคนเบื่อคนหลวงคนเมืองหลวงเลยใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหลอยู่นานๆไปหัวนมฉันคงแล
หัวใจ ไม่มีใจได้ก็ฟังใจมัน ไม่มีใจได้จะฟังใจเยือนมา
คิดว่าเด็กอีส คิดฮอดดอกจานพุ่งลอย
เฮ้ ย
อ้าวยกได้แล้ว
ได้ยินเสียงดังตับตับเอวก็คือ
เสียงอะไรอ่ะ
อยากเป็นเล็กตับตับ อาการเป็นจังอยากเด็กเส้นเอวเย แล้วเรา
บอกเข้าใจคือกันจากว่าเอวคอยเป็นยา หรือว่าเป็นน้ำเส้นใจ ยอดควายตามแต่ปีก่อน
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดังเอาดังปัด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 
เอวลันปัดลันปัดลันปัดเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลัน เสียงดัง อาดัง
อยากสิไป หาหมอมีบ่นอยาแก้เส้นเดา เพื่ออาการจะทุเราเพื่อมันเศร้า ได้ตามเสียงเพลง
Ladies and gentlemen, welcome to ชายคาพักกาย
โอ้โห ครับผม
We are อลังการแบนด์
เอวมาจ้ะ โดนเรียกกลับไป
เอารูปกับแฟนหัวใจมันเต้นนั่นไหวกับคนโลกมากดหัวใจเข้าไปส่องแฟนหัวใจสลายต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 ายคนโลมีแฟนแล้ว
อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวนะกลัวต้องอารมณ์ตีนะต้องลำตีนะต้องลำหัวใจมัน แต่บอกผัวไม่ได้
แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอไม่งอเธอไม่งอเธอไม่งอเลยไม่ขอรักใคร
ไม่ขอรักใคร
รักผัวคนเดียว
รักคนเดียว
อ น้องเฮ้ยเอารอเอารอเอารอ
อยู่ไหนวะ
จะถูกตีจะถูกตีจะถูก
หัวโดน
หัวน้องก็มี
หัวน้องไม่มี
ใส่น้องถึงใจงาม
อ้าว
น้องเฮ้ยอย่าดุกดิกอย่าดุกดิกอย่าดุกดิกลุกเล็กลายใจอะไรใจอะไรใจเที่ยวมา
ไม่มา
อ้าว
ก็หยุดได้แล้วแหละ ที่บ่าวเตือนนั้น
เป็นอะไร
ปวดตัวไปหมดแล้วก็เพราะว่าดี
ไม่ได้จะเชื่อแล้วก็ไม่ได้ได้ใจ แต่พวกไอ้ใจมาลอกหัวใจ เชื่อขอให้ดูไม่ได้จะช่วยในสันดานแต่พวกชาวบ้าน มันน่า
ป๋าเบียร์มาเลย
ใหญ่ไหมผู้ชายนะ
ใหญ่ไหมจ๊ะ
เมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพ้อบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิเว้าเน้น
คุณแม่เต้นแล้ว ใหญ่สำได้น้องก็บอก
สักเพียว
บ่ต้องมาหยอกอายมีพันยา ได้ชูพวกเขาเมียอายสิลำบาก ก็เอาผัวไผให้เป็นเป้าสายตาฉันอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ
บอกเมียมาเลยบอกเมียมาเลยเอ้ยใจบ้าใจบ้าลับลับโลโลนะออกละว่ามันใช่อย่ามาคมซ้อนมันละบ่ได้อายเอ้ยอยากได้เลยป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้อ เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา
เสือพี่น้องเสือ
ยังไงจ๊ะน้องใหม่
ป่าโคยมาเลยป่าโคยมาเลยอายเอ้าสี่ป่ะสี่ป่ะลับลับโลโลโลละว่ามันใช่อย่ามาคมซ้อนมันละบ่ได้อายเอ้ยอยากได้เลยป่าเมียพี่มาเลยสิทาทาสีสิทาทาสีสิทาเด้อ เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา
พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี มักอีหลี บ่มีคนเฮาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอสำลาเห็นบ่ละคำขอเอาไว้ถ้าอายแน่ใจให้ทำตามนี้เลยป่าเมียมาเลยอย่ารอสาเฝ้าป่าเมียมาโลดเด้อ เอา